How to คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะนี้เรียนอะไรในแต่ละปีกันบ้าง ไปดูกันเลย ปีหนึ่ง ปีแรกจะเรียนตัววิชานอกคณะเบื้องต้น เช่น วิชาภาษาอังกฤษ คณิต ฟิสิกส์ ส่วนตัววิชาของคณะจะเป็นวิชาองค์ประกอบศิลป์ วาดภาพ เขียนแบบประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมต่างๆ เป็นต้น เพื่อนำไปใช้ในวิชาทำโปรเจกต์ที่สูงขึ้น ปี สอง เข้าปีที่ สอง จะได้เรียนตัวคณะมากขึ้น เช่น การออกแบบทางสถาปัตยกรรม การออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ วัสดุเบื้องต้น เป็นต้น ช่วงนี้ต้องหันมารับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น มีโปรเจกต์ให้ทำเรื่อยๆ ปี สาม ปี สาม เป็นปีที่อาจารย์จะสั่งงาน โปรเจกต์โหดขึ้น ต้องแบ่งเวลา ส่วนวิชาเรียนในปีนี้ เช่น วัสดุและโครงสร้าง ระบบพลังงานในอาคาร การออกแบบดีไซน์ เป็นต้น บางสถาบันก็จะให้ไปออกค่ายไปสร้างบ้านจริงๆ ให้เด็กบนเขาหรือผู้ด้อยโอกาส ปี สี่ ปี สี่ วิชาเรียนเริ่มน้อยลง แต่งานไม่น้อยลงตามเลย วิชาออกแบบมีอยู่ทุกๆเทอม เริ่มเรียนออกแบบภายใน ทฤษฎีและปรัชญาในการออกแบบ และต้องเตรียมตัวไปฝึกงานด้วย ปี ห้า ปีแห่งโปรเจกต์ ปีสุดท้ายในการเรียนต้องทำทั้งโปรเจกต์และ thesis เป็นงานที่สเกลค่อนข้างใหญ่ มีรายละเอียดเยอะ ส่งผลคือต้องใช้เวลาไปกับงานเยอะมาก มีเวลาพักผ่อนน้อย ไม่ค่อยมีสอบวิทยานิพนธ์ล้วน